สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดาวศุกร์ดาวเคราะห์ที่เขาว่าเป็นฝาแฝดโลกเราเลยนะคะ ทั้งขนาดทั้งองค์ประกอบ แต่คือสภาพตอนนี้มันต่างกันสุดขั้วเลย ร้อนแบบ 500 กว่าองศาเซลเซียส แล้วก็มีเมฆกรดกำมะถันหนาตึบ ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคงเคยได้ยินทฤษฎีที่ว่าจริง ๆ แล้วดาวศุกร์อาจจะเคยน่าอยู่กว่านี้มาก่อน อาจจะมีน้ำมีมหาสมุทรอุณหภูมิกำลังดี
ใช่ครับ เหมือนเป็นภาพจำว่าเคยเป็นสวรรค์ก่อนที่ภูเขาไฟจะระเบิดใหญ่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมหาศาลจนกลายเป็น เตาอบอย่างทุกวันนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าล่าสุดเลยมีงานวิจัยชิ้นใหม่เพิ่งออกมาในวารสาร Nature Astronomy เขาเสนอแนวคิดที่แบบต่างออกไปเลย อาจจะล้มล้างภาพเดิมๆนั้นไปเลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเขาไปเจออะไรมา
ครับประเด็นที่น่าสนใจของงานวิจัยนี้นะครับ คือเขาตั้งคำถามจากหลักฐานในปัจจุบันเลย ว่ามีอะไรในชั้นบรรยากาศดาวศุกร์ตอนนี้ ที่มันทำให้เราต้องคิดใหม่ว่า หรือจริง ๆ แล้วดาวศุกร์มันอาจจะร้อนแห้งแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เคยมีช่วงที่เป็นสวรรค์เลยก็ได้
อ้าวเหรอคะ แล้วเขาใช้อะไรมาบอกแบบนั้นล่ะคะ ต่างจากงานวิจัยก่อนๆยังไง
คือทีมวิจัยชุดนี้นำโดยเทเรซาคอนสแตนติโนเนี่ยเขาไม่ได้เน้นใช้แบบจำลองสภาพอากาศในอดีตเหมือนที่เคยทำกันมาเป็นหลัก แต่เขาไปเน้นวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีจริง ๆ ที่เราวัดได้ในบรรยากาศปัจจุบันเลยครับ อย่างเช่น ปริมาณไอน้ำคาร์บอนไดออกไซด์หรือพวกคาร์บอนิลซัลไฟด์อะไรพวกนี้
อ๋อ คือดูจากของที่มีอยู่ตอนนี้เลย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญ คือถ้าดาวศุกร์เคยมีมหาสมุทรจริง ๆ นะครับ แม้น้ำมันจะระเหยหายไปหมดแล้วเนี่ย ตามหลักแล้วน้ำส่วนหนึ่งมันก็น่าจะซึมลงไปใต้ดิน ผสมอยู่ในหินหนืดหรือแมกมา
อืม เข้าใจค่ะ
ดังนั้นเวลาภูเขาไฟบนดาวศุกร์มันปะทุออกมาในยุคหลังๆ หรือปัจจุบันเนี่ย มันก็ควรจะ พ่นไอน้ำออกมาในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง เหมือนเป็นร่องรอยตกค้างจากอดีต
โห ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แล้วผลที่เขาตรวจวัดได้จริง ๆ มันเป็นยังไงคะ มันสนับสนุนทฤษฎีเดิมหรือว่าทฤษฎีใหม่
ผลที่ได้คือน่าประหลาดใจเหมือนกันครับ คือภูเขาไฟบนดาวศุกร์เนี่ยปล่อยไอน้ำออกมาน้อยมาก ๆ เลย
น้อยนี่คือประมาณไหนคะ
ไม่ถึง 6%ด้วยซ้ำครับ
ฮะ แค่ 6%เองเหรอคะ ถ้าเทียบกับโลกนี่ ภูเขาไฟบ้านเราปล่อยไอน้ำออกมาตั้ง 60%กว่าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ มากกว่า 60%เลย ต่างกันเยอะมาก ตัวเลข 6%เนี่ยมันบอกใบ้ค่อนข้างชัดเลย
บอกใบ้อะไรคะ
ก็คือมันชี้ว่าไม่ใช่แค่พื้นผิวที่แห้งนะครับ แต่ภายในดาวศุกร์เองซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแมกมาเนี่ย ก็ดูเหมือนจะแห้งแล้งไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ
ซึ่งข้อมูลนี้มันก็เลยไปสนับสนุนแนวคิดใหม่ที่ว่า หรือจริง ๆ แล้ว ดาวศุกร์มันอาจจะแห้งแบบนี้มานานมากแล้ว ไม่เคยมีสภาพที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยแบบโลกเลยตั้งแต่แรก
เดี๋ยวนะคะ ฟังดูเป็นการตีความที่น่าสนใจมาก แต่การที่เราเอาข้อมูลเคมีจากบรรยากาศปัจจุบัน มาสรุปเรื่องราวในอดีตหลายพันล้านปีเนี่ย มันจะแม่นยำพอเหรอคะ มีใครเห็นต่างบ้างไหม
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนว่ามันก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ อย่างนักวิทยาศาสตร์บางท่าน เช่นแฟรงค์มิลส์เขาก็มองว่าหลักฐานจากแค่เคมีบรรยากาศอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอฟันธงขนาดนั้น แล้วก็การตีความแบบนี้มันก็ยังต้องอาศัยสมมติฐานบางอย่างเกี่ยวกับกลไกการปะทุของภูเขาไฟบนดาวศุกร์ด้วย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ละเอียดขนาดนั้น
อืม ก็จริงค่ะ
ทีมวิจัยเองเขาก็ยอมรับนะครับว่านี่เป็นแค่ข้อมูลชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่ชี้ไปในทิศทางนั้น แต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายจริง ๆ
แล้วเราจะรู้คำตอบสุดท้ายได้ยังไงคะ
คงต้องรอข้อมูลจากการส่งยานอวกาศไปสำรวจโดยตรงเลยครับ อย่างภารกิจดาวินชีของนาซาที่เขามีแผนจะส่งยานลงไปในชั้นบรรยากาศไปเก็บข้อมูลแบบละเอียดละเอียดเลย อันนั้นน่าจะให้คำตอบได้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ ภารกิจดาวินชี นั่นก็คงอีกหลายปีเลยสิคะ ประมาณปี 2030 โน่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คงต้องรอกันอีกพักใหญ่ แต่ระหว่างนี้การค้นพบแบบนี้มันก็มีนัยสำคัญนะครับ โดยเฉพาะกับการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ
เกี่ยวข้องกันยังไงคะ ดาวศุกร์กับดาวนอกระบบสุริยะ
เกี่ยวมากเลยครับ เพราะว่าดาวศุกร์เองเนี่ย มันก็อยู่ในเขตที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าเขตอาศัยได้หรือ habitable zone รอบดวงอาทิตย์เหมือนโลกเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ โซนที่อุณหภูมิน่าจะมีน้ำในสถานะของเหลวได้
ถูกต้องครับ ทีนี้ถ้าดาวเคราะห์ที่อยู่ในโซนนี้เป๊ะๆ อย่างดาวศุกร์กลับกลายเป็นว่าไม่เคยมีน้ำหรือไม่เคยเอื้อต่อชีวิตเลยตั้งแต่ต้น มันแห้งมาตลอด มันก็อาจจะทำให้เราต้องปรับมุมมองหรือปรับความคาดหวัง เกี่ยวกับการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ๆ ที่มีลักษณะคล้ายดาวศุกร์ที่ตอนนี้กล้องเจมส์เว็บกำลังส่องหากันอยู่
โห เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นสรุปง่าย ๆ ก็คือ งานวิจัยใหม่นี้กำลังท้าทายภาพจำเดิม ๆ ของเราเกี่ยวกับดาวศุกร์ โดยใช้หลักฐานทางเคมีจากบรรยากาศปัจจุบันมาบอกว่า บางทีฝาแฝดของโลกเราคนนี้ อาจจะไม่เคยมีมหาสมุทรหรือไม่ได้น่าอยู่เลย แต่อาจจะร้อนเปรี้ยงแล้วก็แห้งแล้งมาตั้งแต่แรกแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ได้จากข้อมูลชุดใหม่ ซึ่งก็น่าสนใจมาก
เดียว
ใช่ครับ คือผลมันอาจจะฟังดูน่าผิดหวังนิดหน่อยสำหรับคนที่แอบหวังว่าดาวศุกร์เคยสวยงามเหมือนโลกในอดีต แต่การที่เราพยายามทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของดาวศุกร์ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ย มันสำคัญมากนะครับ มันคือข้อมูลที่จะช่วยนักวิทยาศาสตร์เราปรับแนวทาง หรือปรับกลยุทธ์ในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ให้มันแม่นยำขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม จริงด้วยค่ะ
มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปว่า ถ้าไม่ใช่ดาวเคราะห์แบบดาวศุกร์ที่ถึงแม้จะอยู่ใน habitable zone แล้วก็ตาม และดาวเคราะห์แบบไหนกันแน่ล่ะ ที่มันจะมีศักยภาพจริง ๆ ที่จะรองรับสิ่งมีชีวิตในแบบที่เรารู้จักได้ดีที่สุด อันนี้น่าคิดต่อครับ